สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Horror Kiss นั่นเองนะครับท่านผู้ชมจูบสยองขวัญนั่นเองให้ตายดิ้นดิ สำหรับใครที่ชื่นชอบการจูบนะคุณต้องมาดูคลิปนี้เลยแหละว่าการจูบนั้นไม่ได้เพลิดเพลินอย่างที่คิดแต่สยองขวัญโคตรๆวันนี้นะผมจะต้องเปิดดูก่อนเฮียในนี้มีอะไรบ้างวะ เฮ้ยอะไรวะไม่มีอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยนี่มี เราสามารถหลบใน เสียงอะไรมาดังแถวนี้ เราสามารถหลบไอ้นี้ได้นะอันดับแรกผมจะต้องหาค้อนก่อนนะ โอ้ my god มึงมาป่าวะที่ไหนวะเนี่ยไม่คุ้นชินเอาซะเลย ตรงนี้มีอะไรบ้างวะโอ้เป็นที่ซ่อนอย่างดี มันต้องหาค้อนครับเดี๋ยวนะ เราลองไปหาค้อนด้านบนดูไหมผมว่านะ ด้านบนน่าจะมีค้อนให้ผมแน่เลยนะเนี่ยใช่ปะโอ้ยไม่มีนะเนี่ยมันต้องใช้กุญแจหรือใช้อะไรสักอย่าง กุญแจดอกสีเหลืองครับตรงนี้ ตายโหงแล้วตอนนี้ผมจะต้องไปหาเจ้าตัวค้อนก่อนนะครับ ค้อนนั่นมันน่าจะอยู่ประมาณล่างๆแน่เลย ทางออกมันอยู่ไหนวะหมายถึงประตูที่เราจะไปต่อ นี่คืออะไรนะ ขอดูหน่อยสิอ๋อ มันก็แค่แนะนำอันนี้เฉยๆครับมันเป็นเกม อีกอันนึงของมัน เฮ้ย เหี้ย อีกาเวน เปิดได้ปะเนี่ย มีค้อนไหมจ๊ะ เฮ้ยเหี้ยแล้วไงมึงเอ้ย มึงเอ้ย เรียบร้อยโรงเรียนจีนก็โดนจูบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหแล้วมาเป็นทางตันด้วยนะเพื่อนๆตายโหงเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อกองไฟเฉยๆนี่คือ เอ้ย มันคือโฆษณามันมั้ง เราวิ่งไม่ได้เลยเหรอ ห้องนั้นเราเชียร์แล้วไง เข้ามา เข้ามา สวัสดี เฮ้ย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 อะไรวะ เสียงมันก็บีบูเกินไปไอ้น้อง เวลเวลเวล เชี่ยไม่มีอะไรเลย นี่มีอะไรปะ เราสามารถหลบซ่อนในนี้ได้นะ ต้องใช้ชะแลงในการงัดแงะ ห้องนั้นประตูนี้ต้องใช้กุญแจดอกสีฟ้าครับผมต้องหาค้อนนะตอนนี้มาปะวะเฮีย ไม่มาแน่ เฮ้ยเดี๋ยว ห้องไหนที่เรายังไม่ไปนะ ห้องนี้แน่นั่นคืออะไรวะน่าวางไว้อะ มันคือ สักอย่างหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม อะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นแค่บอกอะไรสักอย่างตรงนี้ไปได้ใช่ปะ ตรงนี้ก็คือที่ที่เราไปแล้ว ตอนนี้ผมหาค้อนอยู่นะครับผมยังไม่เจอค้อนเลยนะ ผมไม่ได้ปรับเจ้าตัวการหมุนการอะไรเลย เมื่อกี้ผมมาหาของที่นี่แล้วผมก็โดนจูบเว้ย ตอนนี้ผมก็ต้องหาของใหม่อีกทีนึง ใจเย็นสิน้อง เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮียแล้วไงไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้วเฮ้ยรอดปะโอ้ยมีเฮียไม่รอดเลย มันเป็นห้องที่ ไม่มีอะไรซ่อนเลยอ่ะ หมายถึงไม่มีที่ซ่อนเลยอ่ะถ้าจบนี้เป็นไงวะผมจะโดนข่มขืนปะเนี่ยถ้าแบบแพ้หมดอะไรเงี้ย ยังหาของไม่ได้เลยมาแล้วจะมาอีกปะเนี่ยขอก่อน ของแม่งก็หายากด้วยนะ
Hello.
หวัดดี โอ้
Where are you?
คุณอยู่ไหน แล้วมึงก็ไล่กูเงี้ย ไม่ได้แอมกูหรอกโหลดผีด้วยโอ้ยห้องนี้มันไม่ดีนะเนี่ย มาปะวะ มาเว้ยน้องผมจะเข้าห้องนี้ว่ะเดี๋ยว ผิวปากเรียกเลยน้อง เป็นไงบ้างผิวปากเลยนะ อย่ามาหัวเราะแถวนี้นะ ที่นี่มันคือที่ไหนเฮ้ยห้องนี้มัน เอ้ยรหัสอะไรสักอย่าง6452นะจำไว้6452ห้องอะไรก็ไม่รู้อะครับตรงนี้เฮ้ยเฮีย ที่นี่มันมีผีด้วยนะเนี่ยดูดิเก้าอี้ขยับเองได้ เฮ้ย อย่าบิ้วได้เปล่าขอร้องละฉี่จะแตกอยู่แล้ว นี่คืออะไรครับเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร แต่ค้อนตอนนี้มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่เปิดได้นะเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ก็เอ้ยรหัสเว้ยรหัสอะไรสักอย่าง โอ้โหไอรหัสเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้แล้วไว้ก่อนเดี๋ยว โอเคไว้ก่อน มาปะเนี่ย เฮ้ยตู้นี้ว่ะ ตู้นี้น่าจะมี เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ สวัสดีอะไรแถวนี้วะ มึงเห็นกูบอ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นี่คืออะไรสักอย่าง เข้ามา เข้ามา ไม่ขมอนแถวนี้หรอก ไม่ขมอนแถวนี้ไปแล้วเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้แวบๆนะ ผมเจอนะนั่นน่ะ ล่อครับ ล่อครับ ไปแล้วผมจะเข้าห้องนั้นผมว่าในนั้นน่ะน่าจะเป็นเจ้าตัวค้อนเปล่า ผมจะต้องหา เจ้าตัวกุญแจสีเขียวครับท่านผู้ชมใช่ค้อนปะค้อนไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ค้อน ผมจะเอาค้อนเนี่ย ไปซัดเจ้าตัวไหประแดก ไม่ได้เว้ย หุ้ยมึงมาปะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้คุ้นๆนะเหมือนที่เรามาปะเนี่ย ใช่ปะ ที่เราลืมตาขึ้นมาแล้วก็โอ้ยไม่ใช่มั้งเฮ้ยนั่นอะไรวะที่นู่นน่ะ กรรไกรมีกรรไกรเราต้องใช้เหมือนกันแต่ว่า ขอหาค้อนก่อนผมว่าตอนนี้ค้อนมันน่าจะสำคัญที่สุดเลยนะเนี่ย เอ้ย โอ้ยค้อนหายากครับท่านผู้ชม โอ้โหค้อนกู ตายโหงแล้วผมไม่เจอค้อนเลยครับท่านผู้ชม นี่แน่ เอ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นเหมือนกับ ด้ามไอ้เนี้ยครับ ด้ามของ ทิ้งไว้นี่แหละ ไม่ใช่ด้ามดิมันเป็นเหมือนกับว่าหัวของไอ้นี่ครับท่านผู้ชม ไขควง โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย ใช้แทนค้อนได้ป่าวะ มาปะวะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาเหรอ ป้ามาเหรอจ๊ะ อย่ามา เชี่ยเลยว่าอะไรวะ ไม่ชอบเสียงซาวมันเลยอ่ะทำให้ผมระแวงนะเนี่ย ที่นี่ไม่มีครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้น นี่แหละ ตู้นี้แหละ น่าจะมีประเด็น มันใช้ตีแทนค้อนได้ปะล่ะ ฮะ ตีไหแทนค้อนได้ไหม ลองดูปะ ถ้าตีได้ผมก็จะไม่หาค้อนอีก เฮ้ย เชี่ยเอ้ย มันขึ้น ตายโหงแล้วโว้ย หลบเลยทีนี้ ทำไงได้ หลบเลย ผมโดนจูบมา2รอบแล้วมั้ง2หรือ3รอบไม่แน่ใจ ออกไปยังไงล่ะทีนี้ ปึ๊บ ไม่ใช่ดิ นี่เลย ไปยังวะ เฮ้ยเงียบว่ะ เพื่อน เงียบ เงียบกิ๊บเลย สัตว์ เฮ้ยเชี่ยโอ้ย มึงข้ามมาได้ไงวะ เฮียข้ามมาได้ไง งง เอ้ย ตายที่นี่ ยังไม่ถึงนี้เลยข้ามมาแล้ว เฮ้ย where are you คุณอยู่ไหน อยู่นี่ไง มึงเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ตายโห นี่เรียกเลย เฮ้ย ตอนนั้นมีไหนะ แต่ว่าเข้านี้ดีกว่า ออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ว่าน่าจะมีที่อื่นที่เราน่าจะซัดไหมากที่สุด ตรงนี้ไม่มีไหให้ซัดเลย ไหนะอยู่นี่ปะ เอ้ย มีไหวะ ใส่ได้เลยได้ปะ โอ๊ย เอาทิ้งนี่หว่า มันไม่ใช่สิ่งที่จะนำมา ซัดไหได้ ถ้าจะซัดไหเนี่ย มันต้องใช้ค้อนอย่างเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเจอ เชี่ยแล้วอะไรวะ ผมเจอเจ้าตัวที่ไว้ใช้ชะแลงในการงัดด้วยนะ แต่ว่ามันอยู่ไหนไม่รู้อะตอนเนี้ย ตายโหงแล้วเพื่อนๆ นี่ไงไหมีบานเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมหาค้อนไม่เจอประเด็นคือค้อนเลยนะเนี่ย ตายโหงแล้วผมไม่เจอค้อนแล้วผมจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร ไหนจะหายอีก
I'll kiss you.
เฮ้ย ฉันจูบคุณ ไล่ก็มาเหอะ ตามให้ทันนะโอ๊ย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 ทางนี้ไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม มีอยู่ที่เดียวเท่านั้น ตรงนี้เข้าไปได้ เฮ้ย นี่ไงคือด้ามจับ เจ้าตัว ไอ้นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไขควงอะที่ผมหาเจอก่อนหน้านั้นอะ เพื่อนๆตายโหงแล้วผมหาค้อนไม่เจอนะเนี่ยกรรไกรเนี้ยเราก็ต้องใช้แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ ตายโหงที่สุดใน3โลกเลยตอนนี้ ผมติดอยู่ในบ้านป้าโรคจิตได้ไงวะ
Where are you?
คุณอยู่ไหน ไอศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆแบบเนี้ยผมแปลได้นะ ผมอ่านได้แปลได้ครับ ถ้ามันแบบเป็นประโยคยาวๆอย่างเงี้ยตายโหง ล่อแล้วกูก็มาหลบใต้เตียง มาแล้วด้วย เป็นป้าโรคจิตครับท่านผู้ชม ป้าที่ชอบจูบเด็ก ใครบอกว่าการจูบ มันเป็นอะไรที่แบบ คนใฝ่หาบอกเลย ถ้ากับแฟน ใช่ครับ ถ้ากับป้าคนนี้เนี่ย ยอมตายดีกว่า
Where are you?
คุณอยู่ที่ไหน อยู่ในใจเสมอ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เจอแล้วมั้ง เมื่อไหร่มึงจะไปวะ เมื่อไหร่มึงจะไปวะ เดินเหมือน แม่ชีเลยครับ ผีแม่ชีเดินเหมือนกันเลย แต่ผีแม่ชีนี่คือวิ่งเลยนะ อย่างนี้ไม่ได้นะ แกไม่เดินอย่างนี้นะ แกวิ่งใส่เลยนะ
Are you there?
เฮ้ย อะไรไม่รู้ ตายดิ้นดิ นี่มันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน ห้องนี้คุ้นๆเหมือนกับยังไม่เคยไปเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้มันเป็น
I'll kiss you.
รหัส ฉันจูบคุณ ไม่ให้จูบแล้วโว้ย เล่นตัวจ้า เฮ้ย ไม่ใช่ทางออก นี่อยู่ทางนี้นี่ว่า แล้วเจอกันใหม่ part ที่2เพื่อนๆ